There are many animals on my farm. I have three horses, four sheep, two cows, five ducks, two pigs, and five hens. I like my horses very much. They can run very fast, but I don't like my sheep. มีสัตว์ต่างๆ มากมายในฟาร์มของฉัน ฉันมีม้าอยู่สามตัว แกะสี่ตัว วัวสองตัว เป็ดห้าตัว หมูสองตัว และแม่ไก่ห้าตัว ฉันชอบม้าของฉันมากๆเลย พวกมันวิ่งได้เร็วมาก แต่ฉันไม่ชอบแกะเลยนะ Which one is correct? A. My cows can run very fast. B. I like my horses very much. C. I don't like hens and ducks. A. วัวของฉันสามารถวิ่งได้เร็วมาก B. ฉันชอบม้าของฉันมากๆเลย C. ฉันไม่ชอบแม่ไก่และไม่ชอบเป็ด จากทั้งสามประโยคนี้ ประโยคใดเป็นประโยคที่ถูกต้อง B. I like my horses very much. ในข้อนี้เราจะสามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้หรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถอ่านแล้วเข้าใจ และสามารถแปลประโยคได้หรือไม่ Which one is correct? A. I have got some sheep. B. I've got ducks more than hens. C. I've got two cows and a pig. A. ฉันมีแกะอยู่บ้างบางตัว B. ฉันมีเป็ดมากกว่าแม่ไก่ C. ฉันมีวัวสองตัวและหมูหนึ่งตัว จากทั้งสามประโยคนี้ ประโยคใดเป็นประโยคที่ถูกต้อง A. I have got some sheep. ฉันมีแกะอยู่บ้าง ข้อ A ไม่ได้ระบุจำนวนของสัตว์ที่ชัดเจน ส่วนข้อ B และข้อ C ได้ระบุจำนวนชัดเจนซึ่งไม่ตรงกับข้อความ จึงไม่ใช่ข้อที่ถูกต้อง Which one is correct? A. I like my horses, but I don't like my sheep. B. I like my hens very much. C. I like my horses and my cows. A. ฉันชอบม้าของฉัน แต่ฉันก็ไม่ชอบแกะของฉันเลย B. ฉันชอบไก่ตัวเมียของฉันมาก C. ฉันชอบม้าของฉัน และฉันก็ชอบวัวของฉันด้วย จากทั้งสามประโยคนี้ ประโยคใดเป็นประโยคที่ถูกต้อง A. I like my horses, but I don't like my sheep. From the picture, which one is correct? B. It is very cold. ข้อนี้ให้สังเกตจากรูปภาพแล้วก็ประโยคให้มีความสัมพันธ์กัน ซึ่งซึ่ง B แสดงให้เห็นถึงสภาพอากาศหนาวมาก Oh my God! It's windy. ในข้อนี้ให้ดูจากภาพซึ่งมีลมพัดแรง เราจึงเลือกข้อ A It's windy. ข้อ B It's hot ร้อน ข้อ C It's snowy หิมะตก How it is How hot it is มันร้อนอะไรเช่นนี้ ข้อนี้เราจะต้องดูจากภาพซึ่งมีสภาพอากาศที่ร้อนมาก ข้อ A cold หนาว ข้อ B wet เปียก It's Let's go to the beach. It's summer. Let's go to the beach. มันหน้าร้อนแล้วนะป้าพวกเราไปเที่ยวชายหาดกัน ข้อ A winter ฤดูหนาว C spring ฤดูใบไม้ผลิ From the picture, which one is correct? B. Oh my God. พระเจ้าช่วย ข้อนี้ให้เราสังเกตจากภาพว่าเราควรที่จะอุทานหรือพูดสิ่งใดออกมา ข้อ A great job เยี่ยมเลย ข้อ B Oh my God พระเจ้าช่วย ข้อ C love you รักคุณ ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B Santa Claus is coming in Santa Claus is coming in winter. เมื่อเราพูดถึงซานตาคลอสเราจะเห็นซานตาคลอสมาในช่วงที่มีหิมะเยอะๆ นั่นก็หมายความถึงว่ามาในช่วงฤดูหนาวนั่นเอง We can on Christmas Day. We can build a snowman on Christmas Day. ช่วงคริสต์มาสเป็นช่วงฤดูหนาวที่เราสามารถที่จะออกไปปั้นตุ๊กตาหิมะได้ ส่วนข้อ A plant a tree ปลูกต้นไม้ และข้อ C swim in the river ไปว่ายน้ำในแม่น้ำ A และ C เป็นกิจกรรมที่ไม่เหมาะที่จะทำในช่วงฤดูหนาวที่มีหิมะตกมาก และอากาศหนาวเย็น ข้อ B จึงเหมาะสมที่สุด On Valentine's Day, we could give the to our friends.
On Valentine's Day, we could give the roses to our friends. ในช่วงวันวาเลนไทน์เราสามารถที่จะให้ดอกกุหลาบแก่เพื่อนๆเราได้ ข้อ A cake ขนมเค้ก C toys ของเล่น ข้อนี้ให้สังเกตดูจากภาพ ภาพกำหนดเป็นดอกกุหลาบ ดังนั้นจึงเป็นข้อ B roses. These are These are bells. สิ่งเหล่านี้คือระฆัง ในข้อนี้จะต้องรู้จักคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับภาพที่กำหนดมาให้ A bags กระเป๋า B balls ลูกบอล ส่วนข้อ C ระฆังคือ bells. Santa Claus rides on a Santa Claus rides on a sleigh. Santa Claus จะขี่เลื่อนซึ่งเลื่อนไปตามหิมะ เหมือนในภาพ ส่วนข้อ A car รถยนต์ C bike จักรยาน We can see the on Halloween's Day. We can see the mummy on Halloween's Day. ในวันฮาโลวีนเราจะเห็นมัมมี่ ข้อ A ghost ผี C Dracula ท่านเคานต์ Dracula ในข้อนี้ให้สังเกตภาพที่กำหนดมาจะเป็นภาพของมัมมี่ ข้อ B New Year's Day is in New Year's Day is in January. วันขึ้นปีใหม่ตรงกับเดือน January มกราคม ข้อ A July กรกฎาคม ข้อ B June มิถุนายน When is Valentine's Day? When is Valentine's Day? In February. วันวาเลนไทน์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ วันวาเลนไทน์ตรงกับเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี A. In January ในเดือนมกราคม C. In December ในเดือนธันวาคม ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B เดือนกุมภาพันธ์ ลอยกระทง Day is in ลอยกระทง Day is in Thailand. วันลอยกระทงนั้นเกิดขึ้นที่เมืองไทย A. America ประเทศอเมริกา B. England ประเทศอังกฤษ ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก่อนที่จะมีการเผยแพร่ไปต่างประเทศ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกที่สุดคือ C. Thailand ประเทศไทย Trick or treat is for Trick or treat is for Halloween's Day. คำว่า trick or treat เกิดขึ้นในเทศกาลวันฮาโลวีน ข้อ A New Year's Day วันขึ้นปีใหม่ B Valentine's Day วันแห่งความรัก I can have the presents on I can have the presents on Christmas Day. ฉันได้รับของขวัญต่างๆ ได้ในวันคริสต์มาส A ลอยกระทง Day วันลอยกระทง B Halloween Day วันฮาโลวีน ปกติแล้วคนเราจะให้ของขวัญซึ่งกันและกันในวันคริสต์มาสมากกว่าวันลอยกระทงและวันฮาโลวีน You can see this sign on You can see this sign on Valentine's Day. คุณจะเห็นสัญลักษณ์นี้ได้ในวันวาเลนไทน์ ในข้อนี้ให้ดูที่สัญลักษณ์ที่กำหนดมานั่นก็คือคิวปิดซึ่งเกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์ Elephant คำที่ขีดเส้นใต้ตรงกับพยัญชนะใดในภาษาไทย Elephants คำที่ขีดเส้นใต้คือตัว ph ฉะนั้นตรงกับพยัญชนะในภาษาไทยคือ C F for fun Watermelon คำนี้มีกี่พยางค์ Watermelon คำนี้มีสี่พยางค์คือ watermelon คำศัพท์ใดที่ไม่ได้ออกเสียงตัวสะกดด้วยเสียง k คำศัพท์ที่ไม่ได้ออกเสียงตัวสะกดด้วยเสียง k คือข้อ B sugar cane ข้อ A คือ milk ข้อ C คือ cake มีเสียงตัวสะกด k อย่างชัดเจน คำใดต่อไปนี้ออกเสียงว่า sugar cane คำที่อ่านออกเสียงว่า sugar cane คือข้อ C ข้อ A อ่านว่า bamboo ข้อ B อ่านว่า watermelon คำว่า rice เขียนเป็นภาษาอังกฤษอย่างไร คำว่า rice เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้เหมือนข้อ B R I C E rice ข้อ A อ่านว่า lice ข้อ C อ่านว่า nice คำนี้อ่านออกเสียงเป็นภาษาไทยอย่างไร คำนี้อ่านออกเสียงเป็นภาษาไทยได้เหมือนข้อ C sunglasses. The children can play football on the days. The children can play football on the sunny days. เด็กๆสามารถเล่นฟุตบอลได้ในวันที่มีแดดออก A snowy หิมะตก C rainy วันที่มีฝนตก There are four seasons in America. Which one is correct? There are four seasons in America. A. Summer, Fall, Winter, Spring. ในประเทศอเมริกานั้นมีอยู่สี่ฤดู ข้อ A ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว และฤดูใบไม้ผลิ ข้อนี้ให้สังเกตดูเฉพาะคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับฤดูเท่านั้น ในข้อ B จะมีเฉพาะคำที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศ ในข้อ C มีทั้งคำที่เป็นสภาพอากาศและก็เป็นฤดูกาลซึ่งปนกัน ดังนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดคือข้อ A She draws a picture of a She draws a picture of a Christmas tree. เธอวาดภาพของต้นคริสต์มาส ข้อนี้ให้สังเกตดูที่รูปภาพที่กำหนดมานั่นก็คือต้นคริสต์มาส ข้อ A ข้อ B cake ขนมเค้ก C candy ลูกอม The sheep can, but it can't. The sheep can jump, but it can't fly. แกะสามารถที่จะกระโดดได้ แต่มันไม่สามารถที่จะบินได้ ข้อนี้ให้ดูความหมายของคำศัพท์ที่กำหนดมาให้ดี ข้อ A swing ห้อยโหน swim ว่ายน้ำ ข้อ C run วิ่ง walk เดิน คำศัพท์ที่ให้มาต้องเป็นคำศัพท์ที่แกะสามารถทำได้และไม่สามารถทำได้ ดังนั้นข้อที่ถูกที่สุดคือข้อ B jump fly หากคลิปนี้มีประโยชน์โปรดกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ